ข้อยหั้นบ่มีดอกเอาก้างออกเนาะ เอาแต่พุงเอาแต่ขี้มันออกนะ หนังก็เอาใส่โลดแหล้วพี่น้องเอ้ย เออ มักไผมักมันเพิ่นว่า แต่บัดนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่ข้าพเจ้าบ่เข้าใจเนาะ ผู้ใดเข้าใจเนาะ พี่น้องท่านใดรู้ว่ามันมีความหมายใด คอมเมนต์บอกข้าพเจ้าแหน่ ข้าพเจ้าอยากรู้ ข้าพเจ้าตกข่าวพี่น้อง เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมวันใหม่ Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องป่นกบพี่น้อง ตอนนี้เป็นประเด็นที่สุดในสปป.ลาวเนาะ ป่นกบ อ่า ป่นกบเอาก้างออก บ้านเจ้ามีบ่พี่น้อง เพิ่น เลื่อนหน้าเฟซบุ๊กแล้วก็เห็นแต่ว่าป่นกบป่นกบ ซึ่งข้าพเจ้าก็บ่เข้าใจว่ามันมีความหมายว่าจั่งใด ป่นกบ เอากระดูกออก เอาก้างออกว่าซั่น ข้าพเจ้าบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ แต่เกิดมาบ่เคยกินดอกว่าเอาก้างป่นกบเอาก้างออกนี่ งงเป็นงงเลย งงแบบไก่ตาแตกเลย ถ้า อ่า ก็บ่เข้าใจกัน แต่ว่าพี่น้องชาวลาวตอนนี้เพิ่นบางคนอาจจะเข้าใจ แต่ถ้าผู้ใดเข้าใจคอมเมนต์บอกข้าพเจ้าเนาะ วันใหม่ Channel ข้าพเจ้าอยากรู้ว่ามันมีความหมายว่าจั่งใด คำว่าป่นกบเอาก้างออกเนี่ย เอาหนังออกข้าพเจ้าก็พอเข้าใจได้เนาะ บางเขตเขาเอาหนังออก แต่บ้านข้าพเจ้าบ้านเกิดข้าพเจ้าพ่อแม่ข้าพเจ้าพากินป่นกบอะ ป่นทั้งหนังเลย ทั้งหัวตำใส่เลยโลด ใส่น้ำมันให้ส้มแหมคัก ข้าวเหนียวคุยพี่น้อง เออ แต่อันนี้เลื่อนไปไสก็เห็นเนาะ ป่นกบ เอาก้างออก บ้านเจ้ามีบ่ว่าซั่น โอ้ย คันบ้านข้อยหั้นบ่มีดอกเอาก้างออกเนาะ เอาแต่พุงเอาแต่ขี้มันออกนะ หนังก็เอาใส่โลดแหล้วพี่น้องเอ้ย เออ มักไผมักมันเพิ่นว่า แต่บัดนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่ข้าพเจ้าบ่เข้าใจเนาะ ผู้ใดเข้าใจเนาะ พี่น้องท่านใดรู้ว่ามันมีความหมายใด คอมเมนต์บอกข้าพเจ้าแหน่ ข้าพเจ้าอยากรู้ ข้าพเจ้าตกข่าวพี่น้อง เออ มื้อนี้ข้าบ่เว้าคือสินอนบ่หลับ พอเลื่อนไปไสก็ว่า กบกบ หรือว่าเลขสิออกกบบ่พี่น้อง หรือว่าหวยมันสิออกกบ กบมาบอกเลขบ่ ข้าพเจ้าก็บ่เข้าใจเอ้า คือว่าถ้าพี่น้องรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกข้าพเจ้าได้เด้อ วันใหม่ Channel นะ แจ้งเตือนบอกข้าพเจ้าสิมาเบิ่งว่าเออมันมีความหมายว่าจั่งใด สำหรับคลิปนี้ก็ง่ายๆเท่านี้นะพี่น้อง เขาบ่เว้าก็สินอนบ่หลับดอกเนาะ ขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดชมข้าพเจ้าเนาะ เข้ามาฟัง เข้ามากดกระดิ่งแจ้งเตือน อ่า เป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าวันใหม่ Channel เนาะ ขอบใจพี่น้องหลายๆเนาะ